สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านย้อนเวลาหาอดีตไปนะครับสำหรับคนที่เริ่มหัดเขียนโปรแกรมตั้งแต่ในยุค 80 90 ผมเชื่อว่าภาษาแรกที่หลาย ๆ ท่านเริ่มต้นก็คงเป็นภาษา Basic นะครับ อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยภาษาแรกที่เขียนเป็นในช่วงยุค 80 90 ก็คือภาษา Basic นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะย้อนเวลากลับไปนะครับ แล้วก็มาดูว่าตัว GWBASIC ที่ผมใช้ ซึ่งตรงตัวนี้เป็นภาษา Basic ที่ติดมากับตัวระบบปฏิบัติการ MS-DOS นะครับ จนถึงน่าจะเวอร์ชัน5 นะครับ ถึงค่อยเปลี่ยนเป็นตัว Quick Basic เนี่ย ซึ่ง GWBASIC นะครับ มีมาตั้งแต่ปี 1983 ก็ 41 ปีละ เดี๋ยวลองมาดูว่าหน้าตาแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว DOS Box นะครับ เป็นตัวทำงานนะครับ อันนี้หน้าตาของ DOS Box เดี๋ยวผมซูมจอมานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่มีตัว source code ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ในเครื่องผมนะครับมี GWBASIC ติดตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็พิมพ์เนี่ย GWBASIC Enter ไป อันนี้จะเป็นหน้าตาของมันนะครับ ผมใช้เวอร์ชัน3.23 เนี่ย ภาษา Basic ก็ง่ายๆเลย อย่างเช่นถ้าจะเป็น Hello World นะครับ ในภาษา Basic แล้วก็พิมพ์หมายเลขบรรทัดก่อน print หมายเลขบรรทัดนี้จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเลขบวกจำนวนเต็มเนี่ยห้ามเป็นเลขติดลบเป็นใช้ได้ ผมก็พิมพ์เนี่ย hello world back to basic แบบนี้ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า run นะครับ มันก็พิมพ์ hello world ส่วนแถบข้างล่างนะครับที่มีเลข 1 แล้วก็เลข 2 run เนี่ยมันก็คือตัว function key นะครับ อย่างเช่นผมกด function key F2 ก็เสมือนว่าเราพิมพ์คำสั่ง run นั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแบบนี้คราวนี้ลองมาดูว่าภาษา Basic นะครับ ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ สมมุติว่าผมต้องการคำนวณหาดัชนีมวลกายแล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราพิมพ์หมายเลข 10 ทับเข้าไปนะครับ อย่างเช่น input ตัว weight นะครับ เป็นกิโลแบบนี้แล้วก็บอกแบบนี้ แล้วก็ semicolon ต่อท้ายด้วยตัวแปรนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าให้ input ค่าเข้ามา แล้วก็เก็บอยู่ในตัวแปร w ถัดมาบรรทัด 20 ก็ input ส่วนสูงสมมุติว่าเป็นเมตรแล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้ แล้ว 30 ตั้งตัวแปร BMI เท่ากับน้ำหนักหารด้วยส่วนสูง ยกกำลังสองก็คือตัวส่วนสูงคูณกันแบบนี้ แล้วก็ 40 print BMI เท่ากับแบบนี้ มี semicolon แล้วก็ตัวแปร BMI 50 n แบบนี้ลองดูนะครับ เราก็ได้โปรแกรมนี้มาแล้วผมพิมพ์ run เห็นไหมครับ มันก็ถามน้ำหนักสมมุติว่าน้ำหนัก 70 ส่วนสูง 73บอกเป็นเมตรก็เป็นแบบนี้งั้นตัว BMI เท่ากับ 23.38 นะเนี่ยภาษา Basic ก็ ง่ายๆเลย แล้วถ้าเรากดตัว list เนี่ยพิมพ์ตัว list เนี่ยก็จะโชว์ตัวโค้ดกลับมาให้เรา แล้วถ้าเราอยากจะ เพิ่มเติมตัวโค้ดอย่างเช่น ผมบอกว่าก่อนที่จะ input ผมบอกว่า ให้พิมพ์ BMI calculator แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ list มาดูนะครับคราวนี้โค้ดเราจะมีบรรทัดที่ 5 เติมเข้ามาแล้วก็พิมพ์ run นะครับคราวนี้มันก็จะโชว์ BMI calculator นะครับ สมมุติว่าน้ำหนัก 46 กิโลส่วนสูง 160น่ะได้แบบนี้ แล้วว่าถ้าเราต้องการที่จะ save นะครับ เราก็พิมพ์เนี่ย save ตรงนี้นะครับ bmi cal.bas แบบนี้ bas ก็คือย่อมาจาก basic นะครับ เป็นนามสกุลมาตรฐานเนี่ย แล้วถ้าเราต้องการที่จะเคลียร์โปรแกรมเพื่อเริ่มต้นโปรแกรมอื่นนะครับ ถ้าเรา list เนี่ยเราก็ยังมีโค้ดนี้อยู่ใช่ไหมครับ หรือว่าโค้ดตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะเคลียร์โปรแกรมเนี่ย สมมุติว่าเราต้องการให้มัน มีเป็นบรรทัดที่ 10 20 30 เนี่ย อย่างเช่นตอนนี้เรามีบรรทัดที่ 5 ด้วยเนี่ย เราสามารถใช้ renum แบบนี้ นะแล้วเราก็ list เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะ renumber จากบรรทัดที่ 5 เมื่อกี้จะกลายเป็นบรรทัดที่ 10 แล้วบรรทัดอื่นก็ ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเรา อยากจะสร้างโค้ดอันใหม่ก็กด new พอ new เสร็จปุ๊บ list มาเนี่ยเราจะไม่เห็นโค้ดอันอื่นละ นะคราวนี้ลองมาดู for loop แบบง่ายๆ อย่างเช่นผมบอกว่า for i เท่ากับ1 to 12 อย่างนี้เนี่ย 20 ตรงหมายเลขบรรทัดนี้เราจะพิมพ์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น 11 อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือหมายเลขบรรทัดจะเป็นตัวว่าบรรทัดไหนจะถูกทำงานก่อนนะครับ print i แล้วตรงนี้จะเป็น 100 เลยก็ได้นะครับ next i นะฮะแล้วก็ list มาดู นะแล้วเราก็ run ดูนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะพิมพ์เลข1ถึง 12 แต่ปกติในภาษา Basic เราจะไม่ทำหมายเลขบรรทัดลักษณะนี้นะครับ ปกติเราจะ renum เป็นอารมณ์ 10 20 30 เนี่ย พอ renum เสร็จ list กลับมาใหม่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้แล้วก็ run เห็นไหมครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะแก้โค้ดบรรทัดที่ 20 อย่างเช่นอันนี้ผมจะทำเป็นสูตรคูณแล้วกันแม่ 2 อย่างนี้เนี่ยก็มีพิมพ์เลข1ถึง12 แล้วข้างๆมันก็เป็นแบบ 2 1 2 2 2 4 เนี่ยอย่างเช่นในที่นี้ผมก็จะมาบรรทัดที่ 20 เนี่ยเราจะแก้จาก print i ก็มา print ตัว i แล้วก็มี semicolon i คูณ 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็ list กลับมาดูนะเราจะได้แบบนี้แล้วเราก็กดฟังก์ชัน key F2 เพื่อ run ได้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยเหมือนเป็นอารมณ์สูตรคูณแม่ 2 หรือบรรทัดที่ 20 เราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ print using แล้วก็ให้มันเป็นแบบ เอาสักความยาว 5 ตัวแบบนี้ i แบบนี้ แล้วก็ถัดมา 25 print using i คูณ2นะแบบนี้ ก็คือสังเกตบรรทัดที่ 20 มันจบท้ายด้วย semicolon นี่หมายความว่าพิมพ์แล้วไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วผม list มาแล้วก็ลอง run ใหม่เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะแบบมีการจัด alignment สวยงามนะครับของตัวเลข คราวนี้ถ้าผมต้องการที่จะดูว่าในโฟลเดอร์ผมนะครับมีไฟล์อะไรอยู่บ้าง แล้วก็พิมพ์คำสั่งไฟล์เข้าไปเนี่ย มันก็จะ list พวกนี้ออกมา แล้วผมบอกว่าเนี่ยต้องการโหลดไฟล์ที่เคยมีอยู่นะครับ อย่างเช่น BMI ที่เคยเขียนไว้เนี่ย ผมก็สามารถพิมพ์กดฟังก์ชัน key F3 แล้วก็พิมพ์ bmi cal bas แบบนี้ แล้วก็ list กลับมาเห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยโค้ดของ BMI หรือว่าผมจะโหลดตัว Circle อันนี้วาดกราฟิกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมชอบทำตอนสมัยหัดเริ่มต้นเลย มันดูได้ไม่น่าเบื่อมาก แล้วก็ list ออกมาดู อันนี้เป็นโปรแกรมวาดรูปวงกลมหลาย ๆ รูปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ run พอ run ตรงนี้ก็ใส่ว่าจะเอารัศมีเท่าไหร่สมมติเป็น 100 พิกเซลเนี่ย enter นะครับเนี่ยอันนี้ผมเขียนโปรแกรมมาเพื่อให้มันวาดวงกลมเนี่ยเรียงเรียงกันมาแล้วเส้นสีของเส้นวงกลมก็ให้มันสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นนั้น list code มาดูเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นบรรทัดที่ 10 เนี่ย เป็นการ randomize นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการสุ่มสี แล้วก็ CLS ก็คือ clear screen แล้วก็ถัดมา screen mode 9 เนี่ยก็คืออันนี้ต้องอ้างอิงถึงเมื่อก่อนเลยนะครับ นี่คือเซตความละเอียดของจอที่ 640คูณ350 แล้วก็ให้ input radius ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว radius เนี่ยต้องมากกว่า0งั้นถ้ามันไม่ใช่นะครับ ก็ให้จบโปรแกรมเนี่ยก็คือมี if then print แล้วก็จบโปรแกรม แล้วถัดมาเนื่องจากความละเอียดนี้คือ 640คูณ350 งั้น ผมให้เริ่ม x y จากจุดตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้ตัว radius เนี่ยเปลี่ยนค่าจาก 10 ถึง 200 แล้วก็step ทีละ 10 แล้วก็ตัว random ของ color นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว random เลข 0 ถึง 15 เราก็จะเขียนด้วยวิธีนี้ ถัดมาก็ให้วาดวงกลมนะครับ ผ่านค่า x y นะครับ ก็คือ 320 กับ 75 เข้าไป แล้วตัว r ก็คือ radius เนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่าตั้งแต่ 10 จนถึง 200 step ทีละ 10 คือครั้งแรกเป็น 10 ถัดมาเป็น 20 เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้วงกลมเนี่ยซ้อนๆกันแล้ว r color เนี่ยก็มาจากการสุ่มตรงนี้ พอเสร็จก็ next r พอสุดท้ายก็ end นะแค่นี้เราก็จะได้เนี่ยหน้าตาของโปรแกรมวาดวงกลมเนี่ย run ดูอีกสักรอบนะครับ เอารัศมีสัก 60แบบนี้ นะครับเนี่ย เราก็จะได้เนี่ยโปรแกรมวาดวงกลมออกมานะครับเนี่ย CLS ล้างแล้วก็ไฟล์อย่างเช่นในที่นี้ ผมก็มีโปรแกรมอีกหลายอันเลยนะครับที่เขียนไว้เล่นๆนะครับย้อน อดีตของตัวเองตอนเพิ่งหัดเขียนโปรแกรมเนี่ยปกติก็จะเป็นโปรแกรม ง่ายๆอย่างเช่นโปรแกรมแรกที่ผมภูมิใจนะครับก็คือโปรแกรม แก้สมการ quadratic เนี่ยจำได้ตอนนั้นเรียน สมัยน่าจะมัธยมเนี่ยเรียนสมการ quadratic พอดีเลย ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ยอันนี้ก็เป็นโปรแกรมนะครับที่ให้เรารัน นะฮะอย่างเช่นรันแล้วก็ใส่ค่า a b c เข้าไปเนี่ยสมมติเอาแบบง่ายๆ x กำลัง2ลบ c เท่ากับ0เนี่ยเพราะฉะนั้นค่า a เท่ากับ1ค่า b เท่ากับ0 c เท่ากับลบ4นะคำตอบคือ2กับลบ2แบบนี้ นะอันนี้ก็คือตัวภาษา Basic นะครับสมมติว่าตอนนี้ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยผมก็พิมพ์คำว่า system เนี่ยเพื่อออกจาก ตัวโปรแกรมนะฮะเนี่ยเราก็จะกลับมาที่ตัว prompt นะครับ แล้วก็ dir ดูนะครับมีไฟล์เนี่ยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเจาะเวลาหาอดีตหรือฟื้นความทรงจำสมัยตัวเองเพิ่งหัดใช้คอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมเนี่ยก็ ไปทดลองดาวน์โหลดตัวพวกนี้ได้นะครับ DOSBox เนี่ย ขอให้สนุกกับตัว GWBASIC นะครับสวัสดีครับ